สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเจอกับอั๋น jpx อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นหนึ่งคลิปครับดีๆที่มาแนะนำคุณผู้ชมกันนะครับและผมมากับเจ้าตัวนี้เลยครับแผ่นติดตั้ง ท่อลมร้อนนะครับมีลูกค้าหลายท่านถามเข้ามาว่าติดอย่างไรนะครับแล้วจะเป็นยังไงวันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเลยแต่คราวนี้ผมอธิบายนิดนึงก่อนครับตัว jpx เองเนี่ยครับแถมเจ้าแผ่นติดตั้งตัวนี้พอดีผมเอามาให้ดูด้วยนะครับว่าผมทำการติดตั้งไปแล้วสองแผ่นนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ซื้อชุดดูดอากาศระบบสองท่อของ jpx ไปก็จะมีอีกแผ่นหนึ่งให้นะครับสำหรับตัวนี้ครับความยาวมันก็จะอยู่ที่ประมาณสักเกือบเกือบเมตรนะครับถ้าไม่พอก็ต้องซื้อเพิ่มอีกหนึ่งชุดนะครับก็สามารถติดเข้ากับบานเลื่อนได้นะครับหรือว่าถ้าเป็นบานเกล็ดนะครับก็ติดได้แบบนี้เหมือนกันนะครับแต่วันนี้ฮะเดิมทีเนี่ยบางคนก็จะใช้สกอตเทปติดนะครับอย่างเงี้ยฮะแต่ผมว่ามันไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นจะมีเจ้าตัวนี้เลยนั่นก็คือปืนยิงกาวร้อนเองนะครับลูกค้าที่สามารถยึดแผ่นติดตั้งท่อลมร้อนได้กับที่ตัว บานเลื่อนประตูเนี่ยครับมันก็จะมีน็อตตัวนี้นะครับแล้วมันก็จะมีรูตัวนี้นะครับไขเข้าไปได้ใช่ไหมครับใช้ไขแล้วก็เจาะเนี่ยครับก็ยึดติดเข้ากับหน้าต่างบานเลื่อนของลูกค้าเลยนะครับก็สามารถยึดได้แต่ถ้าไม่อยากให้หน้าต่างบานเลื่อนเสียใช้เจ้าตัวนี้เลยครับกาวร้อนเพราะว่าพอเวลาที่ลูกค้าจะถอดออกเนี่ยมันถอดออกง่ายนะครับอ่ะผมจะพามาดูครับเจ้าตัวนี้เลยผมติดตั้งไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับติดเจ้าแผ่นติดตั้งที่ให้กับตัวเครื่องสองชิ้นนะครับและอีกตัวหนึ่งครับกล้องตามมา เป็น แผ่นติดตั้งอีกหนึ่งชิ้นที่แถมให้กับชุดดูดอากาศระบบสองท่อเพราะฉะนั้น ทั้งหมดนะครับจะมีประมาณสามแผ่นด้วยกันเพราะฉะนั้นเพียงพอนะครับหน้าต่างตัวนี้สูงมากเลยนะครับ ก็สามารถติดได้ทั้งหมดนะครับมาดูใกล้ๆครับนี่ฮะผมใช้กาวร้อนยิง นี่นะฮะ เป็นไงฮะก็ยิงแบบนี้พอเวลาที่เราจะแกะเนี่ยมันก็แกะออกง่ายโอเคเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูนี่ฮะเราเปิดหน้าต่างได้นะครับก็อย่างนี้ก็ยังอยู่เห็นไหมฮะพอเราปิดเราปิดหน้าต่างมาปุ๊บอ่าเราก็ปิดได้อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะสบายแล้วก็น่าจะคงทนถาวรดีกว่าใช้สกอตเทปปิดนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะปิดม่านให้ดูครับ ลักษณะมันจะเป็นท่อใหญ่ๆใช่ไหมครับ คุณลูกค้าที่ที่สามารถที่จะเอาม่านมาคุมตัว ชุดดูดอากาศระบบสองท่อหรือท่อลมร้อนของ jpx ได้เนี่ย ก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ฮะพอกล้องซูมไปไกลปุ๊บก็จะเห็นแค่ แอร์ jpx ที่อยู่ในห้องคุณลูกค้าคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับถ้ามีม่านมาคุมตรงนี้ชุดดูดอากาศระบบสองท่อตัวดูดควรที่จะอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ท่อลมร้อนควรที่จะอยู่ด้านบนเพราะว่าลมร้อนเนี่ยครับมันจะลอยตัวขึ้นไปข้างบนคุณผู้ชมครับสำหรับอีกหนึ่งการติดตั้งครับสำหรับแผ่นติดตั้งท่อลมร้อนฮะลักษณะตัวนี้นะครับจะเป็นการติดตั้งผ่านบานประตูนะครับบานประตูก็น่าจะสูงประมาณสักสองเมตรนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ลูกค้าต้องซื้อเพิ่มเติมคืออะไรนะครับเรามีแผ่นเจ้าแผ่นติดตั้งมาให้กับตัวเครื่องแล้วทั้งหมดสองชิ้นนะครับถ้าติดตั้งชุดดูดอากาศระบบสองท่อก็ทำแบบนี้นะครับเว้นระยะห่างให้พอสมควรนะครับก็จะมีอีกหนึ่งชิ้นรวมกันเป็นสามชิ้นแล้วนะครับถ้าอยากได้เพิ่มนะครับใช้เจ้าตัวนี้เลยครับซื้อเพิ่มอีกหนึ่งชุดนะครับ jpx มีจำหน่ายแล้วก็ต่อรวมกันได้ความยาวเท่านี้นะครับความยาวรวมกันก็จะได้สักประมาณสองเมตรสองเมตรเจ็ด สองเมตรไม่เกินสองเมตรยี่สิบ สองเมตรสามสิบนะครับทั้งสามชุดก็สามารถใช้รวมกันได้นะครับเหมือนเดิมครับนี่ฮะใช้กาวร้อนยิงเหมือนเดิมนะครับความแน่นหนาของมันเนี่ยครับก็จะค่อนข้างที่จะแน่นหนาเลยทีเดียวแน่นหนามากๆแหละครับหรืออาจจะใช้น็อตยึดตามที่บอกตอนต้นคลิปไปแล้วก็ได้เหมือนกันถ้าไม่อยากให้วัสดุตัวบานประตูมันเสียครับก็ใช้กาวร้อนดีกว่าปืนยิงกาวร้อนนะครับเวลาที่แกะเนี่ยครับมันก็จะแกะออกง่ายกาวร้อนก็จะหลุดออกมาเป็นชิ้นๆเลย นะครับมันก็ไม่ทำลายพื้นผิวของตัววัสดุตัว วงกบของลูกค้านะครับเนี่ยฮะมันก็จะแกะง่ายเดี๋ยวผมจะแกะเนี่ยแกะออกง่ายเนี่ยก็ไม่ไม่กระทบต่อพื้นผิวเลยนะครับก็ ต่อมานะครับคุณผู้ชมเราก็จะมาอธิบายในส่วนของแผ่นติดตั้งท่อลมร้อนนะครับว่า jpx เองมีอะไรให้กับคุณผู้ชมบ้างนะครับที่มาให้กับตัวเครื่องนะครับหนึ่งชุดเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับเวลาที่ต่อเนี่ยครับก็จะต่อรวมกันได้ นะครับแบบนี้นะครับสอดเข้าไปปุ๊บก็จะสไลด์ปรับระดับได้ตามความเหมาะสมของบานเกล็ดบานเลื่อนนะครับแล้วแต่อย่างนี้นะครับกับอีกหนึ่งชิ้นนะครับต้องซื้อเพิ่มในส่วนของที่เป็นชุดอุปกรณ์ชุดดูดอากาศระบบสองท่อนะครับก็จะมีแบบนี้มาให้มีคุณผู้ชมหลายท่านถามเข้ามาในกรณีที่แผ่นติดตั้งท่อลมร้อนเนี่ยครับมันยาวเกินใช่ไหมครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเอาไปติดตั้งกับ บานเกล็ดนะครับพอเวลาต่อเข้าไปปุ๊บเนี่ยครับคือบานเกล็ดมันอาจจะยาวเกินไปเพราะฉะนั้นลูกค้าหลายท่านคุณผู้ชมหลายท่านก็ถามว่าแล้วมันมีการตัดยังไงง่ายๆสำหรับคุณผู้หญิงนะครับโอเคง่ายมากครับไม่เป็นไรพอดีผมขีดไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการตัดให้กับคุณผู้ชมทุกท่านดูว่าตัดยังไงนะครับก็มีคัตเตอร์กับไม้บรรทัดเหล็กนะครับเดี๋ยวผมจะทำการตัดให้คุณผู้ชมดูนะฮะว่า ตัดยังไงแล้วมันตัดยากไหมนะครับอ่าผมกรีดนะครับผมจะกรีดย้ำๆนะครับที่ที่เดิมนะครับนี่เลยฮะกรีดลึกๆหน่อยนะครับย้ำๆไปเลยนะครับผมจะกรีดย้ำๆเลยนะครับ อ่า นี่ครับตรงมุมนี่ครับทำให้มันลึกๆหน่อยนะครับกรีดได้กรีดไปเลยนะฮะย้ำๆให้มันลึกๆนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวข้างนี้บ้างนะครับเนี่ยครับย้ำไปเลย นะครับย้ำได้เลยนะครับต่อไปนะครับผมก็จะเอาตัวเจ้าแผ่นตัวนี้ครับมาหัก หักคุณผู้ชมดูนะครับ นี่ครับออกแล้วนี่ไงฮะวิธีการตัดแผ่นติดตั้งง่ายๆนะครับกรีดลึกๆยิ่งดีนะครับก็เป็นอุปกรณ์ง่ายๆที่บ้านที่เราทำเองได้ครับผมเสริมอีกนิดนึงครับในกรณีที่ถ้าสมมติว่าแผ่นไม่พอนะครับแผ่นติดตั้งท่อลมร้อนแผ่นบานสไลด์ไม่พอเนี่ยครับเราใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับแต่พอดีผมเอากระดาษลังมาให้คุณผู้ชมดูนะครับใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดประกบกันสักสองแผ่นเพื่อเพิ่มความหนา ให้กับตัวแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดแล้วก็สอดแบบนี้เลยครับมันก็จะเป็น เลื่อนสไลด์ได้นะครับเป็นแบบนี้นะฮะถ้าไม่อยากซื้อแผ่นเอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับวิธีการติดตั้งแบบสุดท้ายนะครับก็คือการติดตั้งแผ่นติดตั้งท่อลมร้อนบนบานเกล็ดนะครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้ฮะอันนี้ที่เราจำลองภาพขึ้นมาเนี่ยนะครับลักษณะการติดตั้งแบบนี้นะครับจะเป็นการติดตั้งระบายออกสองช่องทางนะครับก็คือเราใช้แอร์เคลื่อนที่ jpx ในกรณีที่เป็นชุดดูดอากาศระบบสองท่อนะครับโดยท่อดูดจะอยู่ด้านล่างนะครับและท่อปล่อยท่อลมร้อนจะอยู่ด้านบนผมใช้กาวร้อนในการยิงตัวในส่วนของแผ่นติดตั้งเนี่ยครับเข้ากับบานเกล็ดผมถอดบานเกล็ดออกหนึ่งบานนะครับแล้วก็ตำแหน่งช่องลมร้อนที่จะออกไปเนี่ยครับก็ค่อนข้างที่จะพอดีเลยนะครับสำหรับในส่วนนี้นะครับถ้า บานสไลด์ไม่พอนะครับเราก็ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดในการที่จะต่อตรงนี้ครับต่อเข้ามาแบบนี้แล้วก็ใช้กาวร้อนยิงฟิวเจอร์บอร์ดประกบกันประมาณสักสองแผ่นวันนี้ผมร้อนมากเลยครับเพราะว่าเป็นสถานการณ์จริงที่เรามาจำลองกันแล้วก็ติดตั้งในส่วนของหน้าต่างที่เป็นบานเกล็ดเดี๋ยวทาง jpx เองครับจะ insert ภาพให้กับทางคุณผู้ชมดูนะครับว่าการติดตั้งแบบบานเกล็ดเนี่ยครับติดตั้งยังไงที่แบบว่าสมบูรณ์แบบเลยนะครับ สำหรับหน้าต่างบานผลักหรือว่าเป็นบานกระทุ้งนะครับทางคุณผู้ชมหรือคุณลูกค้าทุกท่านเนี่ยสามารถเจาะท่อลมร้อนหรือชุดดูดอากาศระบบสองท่อของเราเนี่ยครับได้ตามภาพที่ทางทีมงาน insert เข้าไปเรียบร้อยแล้วได้เลยนะครับติดฟิวเจอร์บอร์ดให้แน่นหนากับบานหน้าต่างของลูกค้าทุกท่านนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าต่างข้างนอกเนี่ยครับก็เปิดออกไปได้เลย
แต่ถ้าในกรณีที่เป็นท่อเดียวนะครับไม่ได้ซื้อชุดดูดอากาศระบบสองท่อเพิ่มเนี่ยครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดแบบนี้ได้เลยนะครับตามตัวอย่างที่ผมติดให้คุณผู้ชมดูใช้กาวร้อนยิงครับวัสดุจะแข็งแรงและคงทนมากๆเลยครับ